สวัสดีครับท่านผู้สนใจในธรรม และท่านผู้เจริญทุกท่าน วันนี้ ผมมีธรรมะมาเล่าสู่ฟัง ผมสุพรรณชาติวิรุณพันธ์หรือว่าสอสุดท้าย จะเล่าธรรมะ ที่ผมได้ประสบพบเจอมา ได้ยินได้ฟังได้เห็นมาก็จะเอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับ วันนี้ผมจะเล่า เรื่องความว่าง สืบเนื่องจากหลายเดือนก่อนนะครับผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งทาง YouTube นะครับ เป็นการ ตอบคำถาม เป็นการสนทนาธรรมนะครับแล้วก็ตอบตอบคำถามตอบคำถามของหลวงตาเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ในคลิปนั้น ก็มีจดหมายจาก ทางบ้าน นะครับ มาถามหลวงตา จดหมายถาม ถามหลวงตาว่า ผมอยู่ใน ผมปฏิบัติธรรมมาหลายปีแล้ว นะครับ แล้วก็ จนเข้า ถึงความว่าง แล้วก็เป็นอยู่ในความว่างนั้นอยู่ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว นะครับ ทีนี้พอติดอยู่ในความว่าง ก็ออกถอยออกมาเป็นผู้ดูผู้ดูอยู่นะครับ ในจดหมายก็มีเนื้อความประมาณนี้ นะครับ ซึ่ง หลวงตาท่านก็ไม่ตอบอะไร ท่านก็ว่าบอกว่าท่านไม่ขอตอบ คำถามตัวนี้ ที่จริงแล้วก็ถูกต้องแล้วที่หลวงตาท่านไม่ไม่ตอบคำถามนี้เพราะว่าเมื่อผมพิจารณาดูแล้ว ในเนื้อความจดหมายนั้น ไม่ไม่ใช่คำถามแต่เป็นการ เล่าประสบการณ์ ของ คนนั้นนะครับ ให้ฟังนะครับเป็นจดหมายจากจาก จันทบุรีถ้าจำไม่ผิดนะครับ ฆราวาส ท่านเขียนมาถามเรื่องความว่างที่ท่านประสบ พบเจอใช่ไหมครับเป็นการเขียนมาเล่าให้ฟัง ทีนี้หลวงตาท่านไม่ถามไม่ไม่ตอบท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ ผมก็เลยมาพิจารณาดูว่า สิ่งที่ท่านหลวงตาท่านไม่ตอบนั้นก็ถูกต้องแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ คำถามแต่เป็นการเล่าให้ฟังนะครับ หลวงตาท่านก็ว่า จากสิ่งที่เล่ามาเนี่ย ท่านก็บอกว่า ถ้าอยู่ใกล้ ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นั้นก็จะ ตอบปัญหาบอกวิธีแก้ ลักษณะนี้ให้นะครับ แล้วก็ ท่านก็ หยุดนะครับแล้วก็ มันก็คลิปมันก็จบไปนะครับทีนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต้องทำยังไงนะครับสำหรับท่านที่ เป็นภิกษุ เป็นนักบวชเนี่ย คือก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่า เป็นภิกษุเป็นนักบวชเนี่ย พอเข้าถึงความว่างเนี่ย คือเป็นพระเนี่ยก็อยู่ในในวัด กิจของสงฆ์ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็ทำกิจนั้นไปนะครับแต่ว่า สำหรับฆราวาสแล้วเนี่ยต้องมาพิจารณา ฆราวาสเนี่ย ถ้า เป็นฆราวาสที่มีทรัพย์มาก มีทรัพย์แล้วก็ ไม่ได้ทำงานหรือว่าเป็นผู้สูงวัยเป็นผู้สูงอายุเนี่ย ไม่ทำงานก็ไม่เป็นไรอีกนะครับก็อยากจะอยู่แบบนั้นก็อยู่ไปนะครับจะติดไปนานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร จะติดอยู่ในความว่างนานก็ไม่เป็นไรนะครับก็ติดไป ก็อยู่ไปนะครับ แต่ว่าฆราวาสที่ เข้าไปถึงความว่างนั้น แล้ว ยังมี ทรัพย์ไม่มากพอที่จะไม่ทำงานเลยคืออารมณ์ตอนนั้นก็ไม่อยากมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำงานไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นนะครับในความว่างนั้น ฆราวาสนั้น ก็ต้องดูว่า ตัวเองมีทรัพย์ไหม มีทรัพย์มากพอไหมถ้าไม่มีทรัพย์พอก็ต้องทำมาหากินไปก็ต้องมาตั้งสติใหม่ ก็ต้องมาตั้งสติและพิจารณาสิ่งที่ เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ ต้อง ต้องตั้งสติต้องพิจารณา ให้ ดี กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้น เมื่อพิจารณาแล้วก็ต้องทำหน้าที่ตัวเอง ให้ บรรลุให้ ไม่เป็นภาระไม่เดือดร้อนนะครับ หรือว่าอยากจะบวชตอนนี้ก็ไปไม่ได้แล้วเพราะว่ายังมีภาระที่ต้องทำอยู่นะครับ ก็บางคนก็อาจอยากจะไปบวชนะครับพอถึงความว่างแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครเป็นอย่างไรนะครับถ้าไม่มีภาระ ก็ไปบวชได้ ถ้าอยากจะบวชนะครับแต่ถ้าว่าไม่บวชก็ไม่ต้องบวชนะครับก็มี ฆราวาสหลายคนที่ท่าน บรรลุธรรมแล้ว ท่านก็ไม่ได้บวชท่านก็อยู่กับลูกกับเมีย ก็อยู่กับครอบครัวของท่านไปนะครับก็ ใช้ชีวิตเป็นฆราวาสต่อไปก็ได้นะครับส่วนที่อยากจะไปบวชก็ไปบวชนะครับส่วนที่ ยังมีภาระต้องทำอยู่ ยังมีหน้าที่ต้องทำอยู่ก็ทำหน้าที่นั้นไปนะครับก็พิจารณาตามเหตุปัจจัย เท่าที่เป็น นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ในความว่าง มันอธิบายยาก ความว่างนั้นเมื่อเกิดแล้ว มันเหมือนกับ เราขับรถแล้วเราใส่เกียร์ว่างแบบนั้นไหมมันก็ไม่ใช่ เหมือนท้องฟ้าที่ไม่มีก้อนเมฆไหม ก็ไม่ใช่อีกนะครับมันเป็น มันเป็นความรู้สึก อ่ามันเป็นนามธรรม มันจับต้องไม่ได้ อันนี้อธิบายยากมากก็ต้อง บอกไว้อย่างนี้ ว่า เหมือนเรากิน ผลไม้ แล้ว เราบอก เขาได้ว่ารสชาติมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วคนคนนั้นยังไม่ได้กินผลไม้ที่ท่านกินนั้นเขาก็ไม่รู้ ต้องกิน ถึงจะรู้นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าความว่าง มันเป็นอย่างไรอยู่ในสภาวะแบบไหนนะครับก็ สำหรับ คลิปนี้วันนี้ก็ขอเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ ผมสุพันธ์ชาติวิรุณพันธ์หรือว่า สองสุดท้ายก็ขอ จากไปแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ